เป็นเรื่องแท้ๆเลยนะครับ
อ่าฮะ
เป็นเรื่องแล้วก่อเรื่องแล้วผมไม่คิดว่ามันจะเป็นดราม่าได้
อ่าแล้วเกิด
นะฮะ
อืม
แล้วเกิดกับคุณด้วยใช่ไหมหรือ
เกิดคือคือคือเกิดแต่ผมไม่ได้มาไงคือไม่ได้คิดอะไรมาก
เออ อ่าฮะ
นะครับ อ่าถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าถ้าใครจำได้นะไลน์ก้อน member นะครับ
อ่า
ของ
มา
ร้านอาหารปิ้งย่างชื่อดังที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากกว่าสามสิบปีนะฮะ อย่าง Bar B Q Plaza นะครับ สีเขียวๆอ่า มีกระปอมยืนอยู่หน้าร้าน
อืม
ไม่ใช่กระปอมครับ
ปอมใช่ไหม
มัง
มัง
มังกรบินได้เออ
มังกรใช่ไหม
ตัวสีเขียวๆน่ารักน่ารัก
มังกรครับ
เออ
เป็นเขียวๆผมก็นึกว่าแบบเออกับกระปอมเปลี่ยนสีอย่างงี้
ไม่ ไม่ไปบูบี้น้องซะโอ้โห
อ่ะ อ่าใครทักไลน์มาอย่างเงี้ยอ่าไม่ใช่แค่ กรณีนี้นะ ไม่ว่าใครก็สะดุ้งหมดนะครับดูข้อความนี้ก่อนดีกว่า
อ่า อ่า นี่
คำคำนี้ฮะ ทำไมไม่รับสายคะ
เออ
คนตกใจนะถ้าใครไม่รู้เนี่ยคนตกใจสะดุ้งมาก ใครที่พิจารณาได้ว่าเอ้ย เราไม่ได้ไปโทรอะไรกับเขานี่อย่างผมเนี่ยผมก็มันมันก็จะไม่ได้อะไรผมก็นึกว่าไม่มีอะไรไม่มีดราม่าอะไรเพราะว่า
เออ
แอปสั่งของเนี่ยแอปช็อปของออนไลน์เนี่ยก็มีพวกพวก clickbait อะไรอย่างนี้เหมือนกัน
เออ
อืม
เพียงแต่ว่าอาจจะมีน้ำหนักเบากว่าอะไรอย่างนี้
อ่า
หรือมีคำหลีกเลี่ยงที่แบบ อ่า คุณมีโค้ดให้เก็บนะอะไรอย่างนี้
อ่าเช่น
ก็ไปกดนางไลน์ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นซะเยอะ
อ่า ใช่ใช่
อืม
แต่อันนี้คือทำไมไม่รับสายคะ
อ่า เออ
สะดุ้งอย่างมากนะครับชาวเน็ตเปิดเผยเลยว่าสะดุ้งโดยเฉพาะใครก็ตามที่มีคุณภรรยานะครับอยู่ที่บ้าน พอเห็นไลน์เด้งมาทำไมไม่รับสายคะก็
อืม
ครับ
เตรียมหัวแตกกันได้เลย
อ่า
หัวแตกไม่พอบางบ้านนี้แทบจะบ้านแตกกันแล้ว
ฮะ โอ้โห
อืม
แรงมาก
นะครับ
อ่า
แรงไปหน่อยแรงไปอย่างนี้
ครับ
มันดูยังไงเนี่ยเนี่ยจากข้อความเนี่ย
เออ
แล้วยิ่งจากก้อน member ส่งมา
เออ นั่นดิ
นะฮะคนก็สะดุ้งกันมันจะมันจะดูแบบ
อ่ะ
ข้ามเส้นไปหน่อยสนิทสนมไปหน่อย
อืม
นะครับคืออยากสนิทสนมกับลูกค้าแต่ ประโยคที่สนทนามาคือสนิทสนมเกินไป
อืมครับ
นะครับ ลูกค้าก็ไม่พอใจนะครับเพราะว่าคนที่ อ่าแอดไลน์ก้อน member ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้านะที่ไปใช้บริการของ Bar B Q Plaza อยู่แล้ว
อืม
บางส่วนก็มองว่าเอ้ยไม่น่าจะเป็นเทคนิคการตลาดอะไรนะเพราะการตลาดก็ส่ง ข้อความโปรโมชั่นแพลตฟอร์มนั้น ค่อนข้างเสียค่าใช้จ่ายสูง แต่อาจจะเกิดจากความผิดพลาดของแอดมินมากกว่านะครับ ต่อมา ไลน์ Official Account ก้อน Member ครับ ลงภาพแถลงการ ขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับการส่งข้อความที่ไม่เหมาะสม ระบุว่าก้อนต้องขออภัยเป็นอย่างสูง จากกรณีการสื่อสารด้วยข้อความที่ไม่เหมาะสม ผ่านช่องทาง ไลน์ ก้อน Member ซึ่งอาจทำให้ลูกค้าหลายท่านรู้สึกไม่สบายใจหรือวิตกกังวล ก้อนขอน้อมรับทุกข้อคิดเห็นไว้ด้วยความเคารพ โดยจะนำไปปรับปรุงแก้ไขและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคต
อืม
ต้องขออภัยจากใจอีกครั้งมาณที่นี้ด้วยนะครับ จากผู้บริหารและพนักงาน Bar B Q Plaza
อ่า นะ
นี้
ก็
ถ้าอันนี้จากอันนี้ถ้าสถานการณ์ไม่ดีผมว่ามันก็เป็นเรื่องได้เลยนะครับ
อืม อา
ตามชื่อรายการเลย
ใช่
อืม
ครับ
นะฮะ
อา
ก็เป็นเรื่องก็ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่กระทบต่อวงกว้าง
อา
นะฮะเขาถึงมีศัพท์อะไรที่ที่แบบอ่าใช้คำว่าอะไรนะเล่นเล่นอะไรดูด้วย
อืม
เออ
อืม
มันจะมีคำนี้อยู่นะฮะอ่าจริงๆเนี่ยการที่สนิทกับลูกค้าอันเนี้ยระหว่างคนขายเนี่ยผู้ผลิตหรือคนขายกับลูกค้าเนี่ยการมี connection ที่ดีมันจะทำให้เขารู้สึกดีรู้อ่าเขาจะมองแบรนด์ว่าเออแบรนด์นี้นะเป็นกันเองน่าใช้จังเลยใช้บริการอีกดีกว่าเผื่อเราอาจจะแซวเขาได้เราเล่นกับเขาได้มีความ
อืม
friendly มากขึ้นภาพลักษณ์ก็ดูดีขึ้นแต่เมื่อไรก็ตามที่เกิดการข้ามเส้นจาก friendly ไปสู่ลามปามเนี่ย
อ่ะฮะ
มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนี่ก็เป็นตัวอย่างชั้นดีนะครับผม
อืม ครับผม แหม่ นะ สื่อสารอะไรนี่ก็ต้องระมัดระวังเนาะ
ครับ
แต่ แต่ละอย่างนี่ โอ้โฮ อะ บางอย่างมันก็ดูสร้างสรรค์แหละ แต่บางอย่างถ้ามันผิดจังหวะ หรือว่ามันผิด ผิดเวลา อะไรเงี้ย เนาะ
อืม
มันก็จะแบบเข้าใจผิดได้